สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยปาล์ม แปลงนี้นะครับปลูกในช่วงเดือนเมษานะครับ ตอนนี้อายุก็ 1 ปี 6 เดือนนะครับ KBC นะครับ Golden Tornilla KBC แปลงนี้ปลูก 9 คูณ 9 นะครับควันประนะครับ สามเหลี่ยมควันประนะครับ ก็มาใส่ปุ๋ย ตอนนี้ก็ที่ผสมเองนะครับ รอบนี้ใส่ 15 10 30 นะครับ โดยใช้แม่ปุ๋ยนะครับ 3 ตัวนะครับ เอามาผสมแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับ อินทรีย์ล้วนซึ่งเป็นอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ยเติมลงไปนะครับ อันนี้นะครับ คนงานนะครับ คนงานนี่ครับฝึกให้มาใส่ปุ๋ยครับก็รอบนี้ใส่ต้นละ 1 กิโลนะครับ อย่าพี่ปันเทสตอนนี้แหละก็ผักเลยอันนี้เรือพอใช้ไง นะครับ มันก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาตัดหญ้าแล้วหญ้ามันก็ยาวเร็วมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับเนี่ยพาลูกมาทำงานนะครับ ฝึกให้เขาทำงานเป็นนะครับ ก็ปิดเทอมนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ฝึกการทำงานนะครับ ใส่ปุ๋ยแปลงนี้ก็จะรกนิดนึงนะครับ ปุ๋ยนะครับ เสื้อขยันนะครับ คนก็ต้องขยันตามเสื้อ เนี่ยต้นละ 1 กิโลนะครับ รอบนี้เพราะว่าแปลงนะครับ แปลงอื่นนะครับ ที่อายุครบ 2 ปี มี2 ปี 2 เดือน 2 ปี 4 เดือน และ 2 ปี 6 เดือนนะครับ 3 แปลงนั้นผมใส่ต้นละ 2 กิโล ซึ่งชุดนั้นได้ตัดขายนะครับ รอบที่แล้วก็ได้ไปตันหนึ่งนะครับปาล์มนะครับ 2 ปีกว่านะครับ แปลงนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 1 ปี 8 เดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะให้นะครับ ทีมตัดนะครับเขาก็เข้ามา เลือกดูนะครับ ว่าต้นไหนที่สุก มี6นะครับเหลือ2 เดือนนะครับ บางทลายมันก็น่าจะเริ่มที่จะสุกนะครับ อันนี้ก็คือ KB4 นะครับ ทลายยังไม่ใหญ่นะครับพวกนี้เพราะว่าปาล์มยังเล็ก แต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยรอบก่อนหน้านี้นะครับ ผมใส่สูตร15ไปต้นละครึ่งกิโล นะครับ รอบนี้มาเติม 15 10 30 ต้นละ 1 กิโล ครับเนี่ย ก็จะรกนะครับรกนิดนึงนะครับ ตัดหญ้าไปไม่กี่เดือนนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับสภาพอากาศนะครับ เนี่ย มืดแต่ไม่ตกนะครับ ถ้าตกก็ตกนิดนึง อันนี้ก็ เดือนที่ 10นะครับจะปลายปีแล้วยังไม่มีฝนแล้วก็ในสระในแอ่งน้ำในลำห้วยลำธารเนี่ยน้ำขาดนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นปีที่แล้งนะครับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรแล้วแต่นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยชุดนี้ยังดีนะครับเนี่ยออกมานี่ก็น่าจะออกเป็นลูกนะครับ เราเติมปุ๋ยเข้าไปแล้วชุดที่ออกเป็นตัวผู้นั้นก็ไม่เป็นลูกแล้วนะครับ เราต้องเติมปุ๋ยลูกเข้าไปนะครับ เพื่อที่ให้ลูกมัน เป็นขึ้นไปอีก 2-3 ชั้นนะครับ เพื่อจะไปตัดในช่วงของ มีตัดเรื่อยๆนะครับเนี่ยชุดนี้นะครับที่แทงขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดกำลังออกเนี่ยถ้าเราไม่เติมปุ๋ยนะครับ ชุดกำลังออกเนี่ยมันจะไม่เป็นลูกนะครับ มันจะเป็นผู้ตัวผู้หมดเลย ครับ นี่ก็คือเอามาฝึกงานนะครับ ลูกชายนะครับ เอามาฝึกงานทำงานนะครับ หัดใส่นะครับ แปลงนี้นะครับ 450 ต้นนะครับ 450 กิโล สองคนนะครับ ใส่กันนะครับ ตอนเช้า อันนี้ก็เริ่ม 11 10 ครึ่ง จะ 11 โมงแล้วครับตอนนี้นะครับ เหลือ 5 นาที 11 โมงแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือปลายอยู่นิดนึงนะครับ ฝั่งนี้เริ่มใส่มาจากฝั่งนู้น ก็คือมีรถเข้านะครับ ตรงกลางได้เลยนะครับ แล้วก็จอดเป็นจุดแล้วก็ใส่ครับ นี่ครับ 10 5 10 30 ครับ ปุ๋ยรอบนี้นะครับ ปาล์มก็ยังไม่ถึง 2 ปีนะครับ ปี 6 เดือนนะครับ แปลงนี้ 450 ต้นนะครับ ปลูกช่วงหน้าแล้ง แปลงนี้ดินนะครับ จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ นี่คือก้อนเล็กๆนะครับ ที่เราเจอ ที่มีก้อนใหญ่ๆนะครับ จุดนู้นนะครับที่กองอยู่เนาะ นั่นคือพยายามเก็บนะครับ เพราะเวลาเราลากตัดหญ้ากับรถไถนะครับ ลำบากนะครับ เนี่ย พวกนี้ครับ เป็นร่องรอยจากการตีจากรถไถที่แล้วนะครับ เนี่ยแตกไป ก้อนหินนะครับ เยอะ แล้วก็ดินนะครับ ไถไม่ได้นะครับ แปลงนี้นะครับ มีคนมาบอกผมว่าซื้อทำไมแปลงนั้นนะครับ แปลงนี้ครับ ซื้อทำไม ผมยังไม่ซื้อเลยนะครับ ไถไม่ได้ เขาบอก จะปลูกอะไรไถไม่ได้ ผมก็บอกว่าผมทำสวนปาล์มผมไม่เคยไถครับ ครับ เพราะผมทำสวนปาล์มเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ไถ ผมใช้รถขุดนะครับ บางจุด แล้วตอนนี้ปาล์มเราแค่ปีครึ่งนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ หลายคนก็ว่า ตรงนั้นเป็นดินหินนะครับ ดินหิน ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยโตนะครับ ปลูกยางนะครับ ยางลักษณะจะเป็นลักษณะอย่างนู้นหมดนะครับ ยางก็ไม่โตนะครับ ยางก็หลายปีแล้วไม่โตนะครับ หนูยางฝั่งนู้นก็หลายปีแล้วครับ หนูฝั่งนู้น แล้วก็ปล่อยรกแล้วก็มันไม่โตนะครับ เพราะว่าเป็นดินลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะครับ รากอะไรมันไม่ค่อยลงนะครับ แต่ว่าผมบอกแล้วผมสามารถทำได้นะครับ เราสามารถทำได้ให้ปาล์มออกลูกภายใน 2 ปีเนี่ยนะครับ 2 ปีต้องมีปาล์มขายนะครับ ภายใน 2 ปีเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 8 เดือนนะครับ ก็ประมาณ 2 ปี ก่อน 2 ปีผมต้องมีปาล์มตัดขาย ไม่ว่าจะเป็นทะลายเล็กนะครับ แต่มันก็ได้ราคานะครับ ตัดไปล่าสุดนะครับ ลูกร่วงได้ 6 บาท 80 นะครับ แล้วก็ลูกทะลายได้ 6 บาท 50 ได้ไป 1 ตันนะครับ ตันนิดๆนะครับ ก็ได้เป็น 5-6 พันนะครับ หักตัดแล้วก็เหลือประมาณ 5,000 นะครับ ปาล์มแค่ 2 ปีเองนะครับ นั่นถือว่าเราก็ได้เปรียบนะครับ ได้คืนทุนมาบ้าง ค่าปุ๋ยค่าอะไร ดีกว่าเราไปรอ 3 ปีนะครับ 2 ปีครึ่งหรือ 3 ปีเลยเนี่ย แต่ตอนเนี้ยเราก็เติมปุ๋ย ปกติเราใส่ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ แต่เราขยับปุ๋ยที่บำรุงลูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ พาลูกชายนะครับ มาทำงานนะครับ สองคนนะครับ โอเคนะครับ แปลงนี้ก็เดี๋ยวก็ถ้ามันใหญ่นะครับ ก็จะติดระบบน้ำนะครับ แต่ว่าขุดน้ำไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้ผ้า PE นะครับ แล้วก็หาวิธีน้ำนะครับ หาน้ำแหล่งน้ำแล้วเติมลงไป แล้วก็ใช้ระบบน้ำยิงทุกแปลงนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมต้องใช้ระบบน้ำอีก 2 ปี ปี 70 นี้ 68 นะครับ ปี 70 เนี่ยผมจะเข้ามาในสวนเต็มรูปแบบ แล้วก็จะมาจัดระบบใหม่นะครับ ก็คือวางระบบน้ำครับ ตอนนี้คือเราวางระบบทางทุกแปลงเนี่ย ยกเว้นแปลงนี้นะครับ แปลงสุด แปลงที่ 4 แปลงที่ 5 เราทำระบบทาง และแปลงนี้มันใหญ่นะครับ 20 ไร่เนี่ยผมยังไม่วางระบบทาง เพราะว่าดินมันยังแข็ง เรายังวิ่งในร่องได้ครับ เพราะเรายังไม่ไถ เราวิ่งทุกร่องได้ เดี๋ยวเอาไปก็จะทำระบบทางและระบบน้ำ โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับผม